ฉันจะมาเลือกตั้งเลือกตั้งเลือกตั้ง ไป <laughs> ซีบราชาย
ศาลม้าลาย
<laughs>
เออถ้ามีอะไรผิดปกติก็เลี้ยวไปศาลม้าลาย
ไหนไปเรียวไหนดูดิสำรวจก่อน ไหนว่าสารอะไร เดี๋ยว
อ่ะมันต้องเข้าไปดูข้างใน เฮ้ยเลือกหนูเลือกหนู
เป็นด็อกนะ อันนี้แมวนะ
อืมโซ่
เอ๊ะ กระรอก
นี่อะไรนี่นาคเหรอ
ไอตัวอะไรนาคอะ วงเต้นนะ ไม่ใช่มั้ง อันนี้ปกติอยู่แล้วตอนแรก The Talking Boy ไป มีอะไรบ้างเช็คก่อนเช็คก่อน
อืม
มีไทย มีสามหีบ บัญชีรายชื่อนะ แบ่งเขตเลือกตั้งนะ
เอาสีเหลืองไปหย่อนตรงไหน
นี่ปะ
ไปหย่อนอีกฝั่งเหรอ
นี่ ไปล่วงหน้าดิเพิ่งไปมีปะ
มีสามมีแหละ
หันข้างไปได้ปะ
อ๋อมันก็ให้เดินเนี่ยแล้วก็เดินวนแล้วไปกาตรงนู้น
แล้วก็หย่อน แล้วออก เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้มันอันนี้
คนนับคะแนน
นะ
โอ้โหมันเรียกหนูเยอะจัง
หน้าก็เยอะนะหน้าก็เยอะนะอ๋อมันคือลามะไอตัวนี้ลามะ ตัวอะไร อันนี้ปกตินะบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่เลือกสมัคร สารมาลาย ปกติเดี๋ยวซ้าย โอเคไปขวาไปขวา โอ้ยภาพคุ้นๆว่ะ ถ้าคุณเดินเข้าไปนี่
เอาไม่ก่อน
คุ้นๆนะอะไรกัน
อย่าไปหาเปิดกล่องนะ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์อันนี้เลือกตั้งสัตว์
ลองขวาก่อน
เอ้ย ดูเลย
ไม่ใช่ก็เริ่มใหม่
หนึ่ง เฮ้ยถูกว่ะ
ไม่ตีสองแล้วเหมือนเดิมนะ
แมวมันสีอะไรแมวมันสีเหลือง
เฮ้ยนี่ไงนี่สลับเลขนี่
ไปแล้วหนึ่งนะหนึ่งช็อตนะ
เออนี่เลขสลับ โอ้ยอันนี้ก็หันไม่ถูกด้วย
เอ้ย
ถูกวะไอ้เหี้ยกูหลอนหรือเปล่า
ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูก
หันถูกหันถูก
อันนี้มันอยู่ข้างนี้ เออถูกอ๋อโอเค
คะแนนเหมือนเดิมนะ
บัตรเสีย
มีข้างหน้าไม่เหมือน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เหมือนไม่เบิกซ้าย
เอ้ยผิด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 
<laughs>
โอ้ย
เรียบร้อย
ไปเลย
อันนี้อย่างรวดเร็ว
เพลินไปหน่อยดูเพลินไปไง
เออนี้เรียงนี้เรียง
อันนี้แบ่งเขตเอ้ย
อันนี้หันปกตินะ
เอ้ย ชมพูมาอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอวะ
เรียบร้อยอะเจอหนึ่ง
ไปเลย ไปก่อนเดี๋ยวลืม เฮ้ยอันนี้ปก
ได้เหรอ
ติอันนี้ปกติ
เออเหมือนเดิมไหม
เอ้ยเครียดเดี๋ยวต้องนับอันนี้ด้วยวะ ไม่น่ามั้ง อันนี้ปกติ
อ่า
ตรงไหนวะ นี่ ตัวอะไรอุ้ยอะไร เฮ้ย เอ้า เอ้า
อันนั้นมันถูกอยู่แล้วไงมันก็เลยให้สคริปต์เลย
อ๋อ
ไม่ต้องเสียเวลา
มันไม่มีล็อกอะ
ตอนแรก ล็อกเหรอ
อะไรเหมือนมีเสาๆใช่ป่ะ
เอ้ยแต่ไม่มีเมื่อกี้ก็ไม่มี เมื่อกี้โล่งเลยมันเป็นแบบนี้มันไม่ทำมาเว้ยเป็นทุกอันเลยเนี่ย
อืม
ไม่มี หีบไม่มี
ไม่แต่อันนี้มันของไอ้นี่ไงเก็บไม่ใช่เหรอ
อ๋อ <laughs> ใช่เหรอหรือว่าผิดตั้งแต่แรกวะเชี่ย อ๋อเคเบิลนี่ไงเนี่ยใช่ไหมฟ้าฟ้าเนี่ย รองเท้าแดง
อืม นั่งเฝ้าหีบอยู่
รองเท้าแดงมาลาย55ไปดิ ตีสามไป ผิดค่อยเอาใหม่
เอ้ย
จิบหายแล้ว
ผิดอะไรวะนี่อันนี้ไปดูเลย ไปดูเลยอย่าเพิ่ง skip นะไปดูก่อน มันผิดอะไร
อืม บีบอกว่าอะไรนะบีบอกว่ามี รู้เรื่อง
Cable tie มัดไว้
โอเคโอเค
เออ
ชิบหายแล้ว
ปกตินะ ไปขวาต่อ
เหมือนจะปกตินะ
เฮ้ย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 
ตรงถังขยะ
ขยะถังขยะมีอะไรมั้ยหนูกิน
เงิน
โอ้
ส้มไหม
โอ้
โห โอ้โหหนูกินส้ม โอ้ย
เฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะมองไป อ๋อหางตาม
อาหารพอดี ตี 3แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมันจุ่มอะไรเนี่ย
แล้วทำไมมันมี2ใบล่ะเนี่ย โอ้โห มันมีใบเดียวไม่ใช่หรอ มันมีอะไรกี่ใบเนี่ย ไม่ปกติอันเนี้ย
เท่าเดิมเป๊ะ
ดูดิบัตรไม่เลือกอันนี้ไม่เลือกบัตรเสียบัตรดี มันมีอะไรไหม ถังขยะ หายไปไหน
เอ้ยนี่ไม่มีถังขยะ
โอ
เรียบร้อ้ยเนียนนะ
ถังขยะเนียนนะ ทิ้งอะไรไว้เนี่ย ปื้อ
บอกบาร์โค้ดไหนไม่มี
หนึ่งสอง
1 3 4 5
เอ้ยสีมันแปลกๆนะกูว่า
เออ มันดูมืดๆนะ
กูไม่ใช่ มันเป็นที่สีไฟอ่ะเออ
เออ
สีมันแปลกๆ
มันไม่น่าจะเปลี่ยนสีนะ
<laughs> ใช่ไหมมันเป็นสีไฟเลยมันไม่ได้สีข้างนอกเว้ย แต่น่าจะไม่ปกตินะ โอเคนี่โอเคไม่อันนี้นั่งเพื่อประชาชนคนเนี้ย
ปึ้ ง6 โมงเนี่ย
เป็นเพื่อประชาชน นั่งดู ไป7 โมงจบ จบ อ้าว
ไม่ใช่
ไอ้เห้ย
เฮียี
เตรียม L4 1ขาด3รามา2บัตรเสียบัตรดี หรือมันมีอะไรแปะตรงนี้วะ ถังขยะดูถังขยะกันถังขยะมี ถังขยะครบ
ดู ที่กล้องวงจรปิดด้วยมั้งเอ้ยไอ้โหยวิดพื้นเนี่ย
เอ้ย
ฟิตเตะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันง่วงไง
มันง่วง
ต้องออกกำลังกาย
เกือบแล้ว เกือบแล้วนะ
กล้องวงจรปิด
ทำไมมันหันออกวะ อ๋อโอเคดูอยู่
ถูกแล้วปะถูก ไม่ถูก
ถูกอันนี้ถูก มันคืออะไรวะที่เราหาไม่เจอ อันนี้ถูก โอเค บึ๊บ
สองกล่อง
ถูก มืดแปลกๆใครปิดไฟตรงนี้มองไม่เห็นนะ
เออ นี่มืดนะ มันปิดไฟเลย
มันมองไม่เห็นนะตรงนี้ทำอะไรกันเลยโอ้โห
เลยนับยังไงอะเนี่ยแบบเนี้ย
เหตุการณ์จริงปะเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย มันต้องมีถุงดำไหมคุมกล้อง
เอออาจจะมีนะ อาจจะมีนะ เราน่าจะอาจจะพลาดเพราะเราถุงดำหรือเปล่าวะ
<laughs>
มี3อันไหมมี3อัน เอ๊ะ เอ๊ะ มันไม่ใช่นะไอเหลืองอะอยู่ตรงนี้นะ
เหลืองต้องอยู่ซ้าย
<laughs> โอ้ใครแอบเปลี่ยนกล่องเนี่ยโยกย้าย
โอ้โห โยกประชามติ
มา ตี 5โอเคสีชมพู
เฮ้ยนี่มันเหลือสองคูหาเนาะ
เฮ้ย <laughs>
โอ้โห
โอ้โห
หายไปหนึ่งโต๊ะ
ยังไม่เริ่มก็เอาแล้ว <laughs> โอ้อยู่ตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย
หมูแล้ว
3 4 5
3 4 5
มี3คูหา โอเค
เออ
ขาวแดง มืดแปลกๆ ไม่น่ามืดไม่น่าเกี่ยว
เอ้ย
ชัด
ไปดูผิดอะไรวะ
มันไม่พ้น7 โมงอ่ะมันไม่ให้7 โมงอ่ะ เฮีย
เออ
อ่ะ
เฮ้ย หาอะไรไปกาอะไรตรงนั้นน้อง
กาแม่งแถวเดียวกันหมดเลยเฮียทีนี้ <laughs> ไปเลย
คะแนนปกติ
ถูก แต่คนไม่ปกติ
คนไปไหน
อ้าวไปเลย <laughs> แล้วใครเฝ้าทีเนี้ย
คนไม่อยู่แล้วเฮียง่วงแล้ว เฮีย
โอ้โห
มีแต่มาละลาย
<laughs> คนก็ครบคนก็อยู่อ่ะ ถ้าเราตอบผิด
ไอ้
ก็7 โมงนะอ่ะ โอเค
เนี่ยปกติ เฮียโลกเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮียอะไร
เอ๊ะ
อ๋อไม่เปลี่ยนอีกโอ้
เอ๊ะอ้าว อ้าวเฮ้ย
อุตส่าห์จับผิดแม่งไม่ให้เปลี่ยน หนูมาทำ
โอ้โห
โอ้ย
<laughs> มีเพลงด้วยเหรอ การเลือกตั้งสมาชิก โอ้ย โอ้ เฮ้ย อืม ก็มึงรับเข้ามากิจ
ไม่ได้รับนะครับ
<laughs> โอ้ยจบเลย
แต่สู้คะแนนไม่ไหวครับ
โอ้ ซีบราแคน <laughs> โอ้
จบแล้ว
โอ้ สุดยอด